โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับเต้ย CH นะทุกคนก็คือวันนี้เราจะมีแบบว่าร้าน Robux มาแนะนำนะครับแบบว่าใช้ทีนี่หวานถึงซวงไส้เลยนะผมหยอกหยอกก็เป็นร้านที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะผมเป็นร้านที่ชื่อว่า Candy Bug Shop นะครับผมแต่ว่าเว็บเขาชื่อว่า Candy Network นะครับผมมันน่าจะแปลว่าลูกอม แล้วก็เน็ตทำงานหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ขั้นตอนของเว็บนี้ว่าใช้อะไรยังไงนะครับก็มีคนใช้อยู่ทั้งหมดตอนนี้ 5,619 คนนะครับ แล้วก็ Robux ที่เหลือ 7,705 โอเคผมครับตอนแรกให้ทุกคนนะครับ ไปตรงสมัครด้านขวาบนเลยนะครับผมนี่ครับผม โอเค แล้วใครที่อยากจะใช้เว็บนี้หรือว่าอยากใช้แบบร้าน Candy Bug Shop ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็มาใช้บริการได้นะครับผมลิงก์ใต้คลิป description เลยครับผมโอเคอยากใช้ก็ใช้ได้โอเคมาก็ทุกคนกรอกรหัสข้างบนนะนี่คือรหัสข้างบนของเรานะผมก็เขียนไปก็ผมใช้เป็นเต้ยคุงแล้วกันนะเต้ยคุงแล้วก็ข้างล่างก็เขียนไปครับผมแล้วก็อีเมลที่ใช้แบบว่าเวลาเราลืมรหัสอะไรเงี้ยจะได้แก้ได้นะผมก็ใช้ไปแล้วก็กดแบบทูตอ่ะอันนี้ผมนะเต้ยคุง @hotmail.com อะไรประมาณนี้แล้วก็กดอันนี้ไปปุ๊บแล้วก็กดอันนี้ครับผมสมัครสมาชิกพอเราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนให้เรากดไปตรงเข้าสู่ระบบเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะว่าเข้ายังไงพอเข้าสู่ระบบแล้วก็ใส่รหัสข้อมูลที่เราตั้งไว้นะผมก็ใส่ไปโอเค ผมไม่ใส่นะผมตั้งไว้อย่างนี้ ชื่อกูเองแหละเสือบดินทร์นะหล่อปะล่ะ <laughs> โอเคครับผมให้เราใส่ไปเลยนะครับ ถูกปะวะผมก็ลืมละอ้าวถูกละโอเคพอเราใส่รหัสเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนให้เรานะครับ ไปตรงคำว่าเติมเงินก่อนนะครับผมแล้วก็เลือกมี2อย่างนะก็คือรหัสแบบว่าเติมแบบ True Money กับเติมเงิน True Money Wallet นะครับก็เลือกเอาถ้าเติมแบบบัตร True Money เนี่ยเราโดนหัก 20% แต่ถ้าเราเติมแบบ True Money Wallet เนี่ยเราจะไม่ได้หักอะไรเลยนะครับโอเคแล้ว rate ราคาเดี๋ยวพาไปดูกันที่หลังดีกว่าเดี๋ยวนี้เราจะเติมประมาณสัก เดี๋ยวต้องดูก่อนดีกว่าถึงจะเติมอะไรอันนี้เราแบบเติมระบบกลุ่มดีกว่านะมันมี2ระแบบนะผมก็คือระบบ ID Pass แล้วก็แบบกลุ่มนะถ้าแบบกลุ่มจะเป็น rate 4นะครับผมนี่เติมกลุ่มดีกว่านะเร็วกว่าเยอะเอาตรง ก็เขียนชื่อในเกมไปแต่ว่าเราต้องกดเข้ากลุ่มก่อนนะก็กดไปตรงนี้เลยนะครับก็เข้ารอเลยครับผมประมาณนั้นโอเค เดี๋ยวเราจะเข้ากลุ่มรอเลยนะครับตอนนี้กลุ่มอยู่20 Robux ไอ้เหี้ยโคตรจนเลยครับน้องชายกดจอยกลุ่มไปเลยครับผมคนใช้น้อยมากแอปนี้เอ๊ะแอปนี้ชื่ออะไรไม่ใช่คนใช้น้อยมากครับผมสำหรับแบบร้านนี้นะร้าน Candy Bug Shop นะก็มันเปลี่ยนชื่อร้านเหรอเรียก Candy Network ก็ได้นะโอเคแต่ไม่ค่อยชินนะเอา Candy Bug เหมือนเดิม Shop นะโอเคไหมไม่ต้องด่าพี่นะอันนี้มันคุ้นกว่าใช่ปะใครที่จะใช้ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะแบบพอดีแบบสมมติว่าร้านหมดอะไรก็ร้านนี้ก็อยู่ในใจเสมอนะครับผมก็มาใช้กันได้ก็โปรโมทนิดนึงเดี๋ยวเขาแบบไม่จ่ายอะไรเงี้ย โอเคผมพอเราเข้ากลุ่มแล้วใช่ไหมครับทุกคนให้เรานะครับผมรอแป๊บนึงโอเคพอกูเข้าแล้วเราก็มาเติมเงินเลยครับผมต้องดู rate ราคาก่อนนี่ว่าเราเติมสัก100ก็ได้ประมาณ400 Robux นะครับผมก็ให้เราใส่เลขอ้างอิงไปก็คือวิธีการเติมเนี่ยง่ายมากเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมแป๊บนึงจะขึ้นเป็นขั้นตอนแล้วนะครับทุกคน3 2 1 ขั้นตอนแรกนะผมให้เราเปิดแอป True Money Wallet มาแล้วก็กดไปตรงโอนเงินนะครับ แล้วก็เขียนเบอร์โทรนะครับ 0912551960 นะครับพอเราเขียนเบอร์เสร็จแล้วเราก็ใส่จำนวนที่เราจะแบบว่าเติมไปให้เขานะ ผมใส่100ปุ๊บแล้วก็โอนเงินไปให้เขาเลยนะครับ แล้วก็ดูเลขอ้างอิงได้ตรงที่ใบสลิปนะครับผมแล้วก็มาใส่ในเว็บเดี๋ยวผมจะใส่ในเว็บให้ดูนะครับว่าเติมเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับโอเค นี่ครับทุกคนแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับผมคือ 5 แล้วก็ผมก็ใส่ไปนะ5อะไร503 ตัวก็ถึงพวกมึงจะรู้ว่ากูใส่แต่ว่ากูใช้ไปแล้วนะครับผมเห็นเลขอ้างอิงพี่ก็เถอะแต่ว่าพี่ใช้ไปแล้วนะครับผม392 แล้วก็3544082นะครับโอเคแล้วก็กดไปตรงเติมเงินเลยครับผมแค่นี้นะครับผมแล้วก็จะเข้าในสู่ในเว็บของ Candy Bug หรือว่า Candy Network เรียบร้อย100 บาทแล้วนะครับโอเคพอเราเข้าแล้วใช่ไหมครับทุกคนให้เราไปกดคำว่าซื้อสินค้าแล้วเติม Robux แบบปุ่มที่เราเข้าเอาไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วก็เขียนชื่อในเกมว่าเต้ยคุงนะแล้วก็จำนวนเงินทั้งหมด100เขียนเป็น100 บาทนะครับผมแล้วก็ใส่เลขตัวอักษร 4 ตัวที่เห็นนะครับผมก็ SQ นะครับผมแล้วก็ 9M นะประมาณนี้โอเคเสร็จแล้วเราก็กดไปตรงคำว่าชำระเงินปั๊บนะครับผมแล้วทุกคนดูเขาเรียกว่า Robux ของพี่นะว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าโอเค รอสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับผมน่าจะไม่นานมากเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่แบบมันเข้าถึง รหัสพี่แล้วนะครับ400 Robux เดี๋ยวเรารอกันพร้อมกันดีกว่าโอเคเข้าแล้วนะครับกูไม่ต้องตัดเลยนี่หว่าโอเคพอเราเข้า400 Robux แล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนมาดูตรงหน้าจอพี่ตรงนี้นะตอนแรกมีอยู่ทั้งหมด20 Robux นะครับผมโอเคดูนะปั๊บ ก็ธรรมดาครับผม 420ไปก็ธรรมดานะทุกคนก็ใครอยากใช้เว็บนี้หรือว่าบริการเว็บนี้ก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับผม rate 4นะครับเป็นแบบ กลุ่มนะแล้วก็มีแบบ ID Pass 2แบบนะครับแต่ว่าแบบกลุ่มมันเร็วกว่าแล้วแต่คนจะใช้นะผมโอเคก็ใครที่อยากจะใช้ เว็บนี้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้ไปใช้กันเยอะๆนะครับผมงั้นก็คลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเราเจอกันคลิปหน้าโอเคครับผมเดี๋ยวไปใช้กันเลยนะทุกคนจุ๊บๆ